จีนายออกอยู่บ้านเฮาเขายังบ่ออก จีนาย อันนี้ตั๊กแตน นี่หน่อไม้ อันนี้จุจีอะใส่แฟต จุจี แกงใส่หน่อไม้แซ่บเลย จุจี เพิ่นปิดปีกเรียบร้อย
ขายสาวอึ้ง
ยอดเรา เหิงแล้วแหละบ่ได้กินนี่นะ
อันนี้อันนี้นี่
โอกาสหน้าก่อน จั่งสิซื้อมาแกงกองเท่าใดกองห้าพัน
เออ
สามกองสิบ
บ่ได้
มักมี มักแข้งแล้วก็ อันจีนาย ผักหวานเจ้าใดมีคู่เจ้าผักหวาน เออ
เอาเจ็ดสิบห้าตัว
จัก
เอาเจ็ดสิบห้าตัว หกตัวก็ห้าสิบตัว
เบิดแล้วว่าจักจั่นนี่ ยินแต่เสียงเนาะ
ได้ยินแต่เสียงจะมาบ่ได้
เจ้านี่เมาไปจนเบิดเลย
มันไปมันไปพุ่นบอก แต่ถ้ากินเลยพูดนั่นแหละ
หอยแดงพี่น้อง นี่กับผักหวานอีก
ซักไอ้พ้นแล้วยังตัวนึง
หอยจูบ
เมื่ออีกเลยมาเลย
มักเล่นน้อย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
โอ้โห
ยัดได้ทุกอย่างเนาะ ผักหวานโคกเลยได้ทายเลยได้ผักหวานโคก
ผักหวานกกนี่ ตั้งหลายเนาะเราอยากไป
เซฟได้ไม่ได้
ถ้าอยากไปอันนั้นอยากไปถ่ายคลิป
เก็บเนาะเออ
<laughs> มันหักไกลแท้เนาะบ้านที่เจ้าก็ได้ ไปออกไปจักโมงตอนเช้าค่ะ
เก็บกับแปดเก้าโมงแปดสิบโมงก็ได้แต่ทอดภู
เราจะอ่อนมันงาม
มัน
เออ
เที่ยงได้ ภูได้
บ่ อยากไปเก็บนำเด้อ ถ้าบ้านเรามันบ่มี โอ้โอ้ ส่องสิหลายเนาะไปไผไปก็แม่นได้โลดเนาะ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่พี่น้อง
เออ ผักหวานนะซื้อให้เขาเนี่ยฮะ
มี แต่ผักหวาน
โอเค
บ่ได้แพงนะพี่น้องเอ้ยกำละสองบาท สองกำห้าบาท ผักหวานนั่นธรรมชาติผักหวานภู
สาวบาท
ไปได้จานจี้
ห้าพัน
อืม อืม สี่กำมาสาวบาท มันผักตามฤดูกาล
ห้าพันก็ได้บ่
นี่พี่น้อง
มาทอหน้าพันมาเอาพวกวานเลย
เขาวางห้าพันนี่
ปลาปลาในใหญ่
จากโลนะตัวน้อยนะ ตัวน้อยจากโล
ตัวตัวตัวน้อย สองโลปลาย
ตัวใหญ่มีอยู่กว่าหกโลเนาะ ปลาในใหญ่ แปดโลเกือบสิบโล
ติดด้วย
ติดให้เราแน่
ตัวน้อยนี่บ่
น้องต้อยกับจีกอบ ซ้ำก็มาน้อย มาน้อย มาตลาดน้ำคู่มือพี่น้องเลย มายอมมันให้แม่มาคนเดียวนะ ไปไปเลาะอีก
ได้เห็นไหม
ปลายอน
ห้าพัน
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ไก่ป่าแต่ว่า ปลีบักเพชร หอย
หน่อไม้
หน่อไม้ มะกล้วย
เล็ก
อันนี้เราขี้เล็กเด้อพี่น้องเพิ่นต้มแล้วเพิ่นก็ปั้น แล้วก็มาขาย สบายเมื่อแล้วก็แกงเลย สาวกาสีขายผักโอ้ยเพิ่นน่ะ นางนางพี่น้องนางกล้วย นางกล้วยผักเน่า ยังใช่บักแตงบ่ บักแตงพี่น้องบักแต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 งสาวนางน้อย ขาย โลเท่าใดนี่
โลสี่พันสามโลสิบ
โลสี่พันสองโลก็หกพันเลย
สามโลก็สิบพันละเบ๊
เอาบหลายนะเอาสองโล
คือบอกสามโลเลยสิบพัน
มันหลายโพด เอาให้แน่ เลือกอ่อนๆเด้อเอาไปซอยเฮือนอันนั้นเอาไปซอยเฮือนผู้แขน ซื้อหมกอันนั้นก็ เจ๊ออดขายอย่างเจ๊ออด บ่ ค่อยหันเศร้าเป็นแม่ค้าอะไรจะซื้อไปอย่างไรเออเศร้า
มาซื้อ
กิ๊กกิ๊ก
พันนี่
กิ๊กก๊อบใหญ่ก่อนจังเซียน ไปซื้อจ้ามาขายต่อ เพิ่นขายนี่พี่น้อง
ถั่วโลหกพันมา
โลหกพันบาท อ้าวอ้าวซอยเจ้าโลหนึ่ง เอาซอยเจ๊ออดกันพี่น้อง มาแตงผู้ใดก็ยังให้ซอยพี่น้องเอ้ย คนหูจักกันขายเครื่อง แต่ว่า เอาผู้เล็กผู้น้อยเอา
เขาก็จะเข้ากองนะ
เฮ้ยอยากเข้ากล้องนำมาไหมคะนี่ก็เอาเข้า
ตั้งแต่เพิ่นเจอ คือโน่นกันแล้วไปมัดขายเอาที่หนึ่งให้เขา
นั่งเหงาเลยทางนี้นะ ขายสาร ขายบักเพชร มาแต่เด็กวันนี้ เลาะเอาตามบ้านเอาเลาะตามบ้านก็เบิด
ขายบ่
เออเลาะเอามันจึงเบิดอยู่ตลาดมันของมันหลายมันอยากเบิดเลาะข้าวเดียวเลยเฮ็ดนางฟ้ามันน้องเผาพี่น้องแล้วก็หมักเพชร
เอ้ยไม่อยากบอก
มันเผาเอาบ่ก๊อบมันเผา
ไม่เบิ่งเลย
ไปทานเลยสองโลป่าย
นะตื้มจักหน่วย
ว่าไปน้อยบ่มีปะ
ตื้มจักหน่วยค่ะ
ตื่นสามสี่
ตื้มสามสี่หน่วยได้แล้วพี่น้องแต่เลาะต่อเลาะต่อ
เบิ่งในโทรศัพท์
เออแล้วเท่านั้นแหละหกเดือนห้าเดือน
เป็นมิตรใบละแสน
ล้านสองไม่ได้ใช้ดอกโอนมาให้เขายังเป็นหนี้เขาห้าแสนหมดเลยนะ
ห้าแสนกีบ โอ้จะได้ขโมย
เออจะน่ะประมาณสามเดือนพอจะได้อีกบ้านเนี่ยไปเรื่อยๆขายผักพี่น้องนี่แต่ผักเดี๋ยวผัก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 หอมรวมเบิดละบะของไผโลเท่าไหร่เออเอาโลนึง
คือส้มเตอร์นั่นเอ้ย
เอาไปซอยอันเฮือนผู้แคนเรามี
ก็แบบนั้นเลยนะ
ซื้อ เออผู้แคนบ่
ไปช่วยพ่อหัวใจอย่าปากนะ
โอ้ค้านไปละอันเดอันเดอันเดโลเท่าไหร่หายโอ้ว่าโลสิบวันนี้โลสิบสาม
ก็แบบเลยแน่ช่วยน้องเอ้ย
นะติดติด ซอยดองเออซอยดองว่าผิดอีกละซอยอันนั้นผู้แคนเขามีส่งปีใหม่
ถ้ามีใส่อึ้ง
ห้างโค้งอะดิ
เสร็จแล้วบ่
เออผู้แคนปีใหม่เด้ซะ
ก่อนเนาะอึ้งเนาะ
เออแล้วผู้ก้อนแล้วผู้ก้อนมันนี่คู่ปี
แล้วเป็นพ่อเลี้ยงลูกเล็กน้อยเนี่ยบ่
อืมมันเป็นพ่อเลี้ยงก๊อปเป็นพ่อเลี้ยงอีใต้ปะก๊อปบดครอบครัวเลยว่าซั่นซะหอมรวมพี่น้อง
เจ๊
โอเคแล้วบะ
โอเคจ้า
อ่านี่
ไปเพียจาน
ใบสาวฮะ
เออใบอื่นบอกฮอตบอกอื่น
ฮะมันบ่ฮอดกี่กับพี่น้องเอ้ยบ่ยอมไปน้ำสาต้อยอยู่นำแม่อีกละ
นี่เราเอาเลย
ไข่ปลา
พี่เอาสีมาให้
ซีน เอาผักมาฮ้อนเด้อพี่น้อง เพิ่นให้พร
เจ็บผักจับเอา
มัดแขนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มีความอยู่ดีไม่แห้ง
มัดแขนแล้วก็ส่งพระพี่น้อง
สบาย จะได้ให้มากกว่าไหนให้ได้
เพิ่นเป็นพ่อเลี้ยงน้องก๊อบน้องต้าย
ต้องเลี้ยงลูกยิงก็เต็มพระงานเลี้ยงลูกชายเต็มพระเขา เลี้ยงยาแล้วไปแก้วคนเฮือน กลัวจะเทียมไม่อย่าห้าง ให้อยู่มันอยู่นะพวกพี่เฮกหน้ากันก็ ให้อยู่ช่างอยู่จ้า ความสุขกายสบายใจ
อืม
ทุกความของเรามันเยอะ
สาธุ เพิ่นเอาพระเอาพระมาให้สงฆ์บ่พ่อมื้อนี้
อืมเอาลงมาฮดมาส่ง
งดมาส่งสงกรานต์
อันไหน
สงกรานต์พี่น้อง
สงกรานต์แน่เดือนห้าแล้ว
สงกรานต์เดือนห้า เดี๋ยวสงกรานต์ออกใหม่สองค่ำมื้อนี้เนาะคือวันจันทร์เนาะ
สองว่ะ
สองค่ำบ่วะ
อืม
เออแม่นเลย
หนึ่งเมื่อวาน
เออสองค่ำมื้อนี้ไปเบิ่งบักเบงใหญ่เพิ่น บักเบง บักเบงน้อย บักเบงใหญ่ ผูกข้อต่อแขนแล้วก็สะอื้อก็สิได้มาผูกข้อต่อแขน ตอนนี้ก็เลยสิอันไปล้างผักล้างหญ้าซอยเพิ่นอีกจักหน่อยก็ จักสิมื้ออาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ย ดอกไม้
จอกโทษพอดี
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้ก็เข้ามาสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคน